จะเสียเป็นล้านนะคะ จะเสียหลักล้านนะ ท้อได้เป็นเรื่องปกติ ใครเสียเงินหลักล้านไม่ท้อบ้าง ไม่จริง มันก็ต้องท้อบ้าง แต่สิ่งที่จะทำให้คุณ move on ถ้าคุณท้ออ่ะ คุณจะยังอยู่กับอดีต ปัจจุบันคุณอยู่กับอะไร ต้องอยู่กับอันนั้น อย่ายึดติดกับอดีต เพราะอะไร เพราะการที่คุณเสียมันผ่านมาแล้ว เพราะการที่เราสูญเสีย เราคัดลอส เราเสียมาเป็นล้าน มันผ่านไปแล้วเว้ยแก มันผ่านไปแล้ว มันผ่านไปหลายวันแล้ว ไปหลายเดือนแล้ว ไปหลายปีแล้ว อะไรก็ช่าง ดังนั้นตอนเนี้ย อยู่กับปัจจุบัน ถ้าเราเอาจิต เอาสมอง เอาความคิดเราไปผูกติดกับสิ่งที่เราเคยเสียไป แปลว่าเราเอาอดีตมาตัดสินปัจจุบัน เรากำลังคว้าอดีตมาตัดสินปัจจุบัน หมายความว่าไง หมายความว่าวันนี้ต่อให้คุณเก่ง ต่อให้คุณอ่านกราฟออกมากกว่าเมื่อวาน คิดตามนะ ต่อให้วันนี้คุณไปเรียน คุณ backtest อย่างชัดเจน คุณอ่านกราฟขาด เก่งมากกว่าเมื่อวาน แต่ผลการเทรดของวันนี้ของคุณก็ไม่ต่างจากเมื่อวาน เพราะอะไร เพราะคุณเอาใจไปยึด ไปจับมันอย่างเงี้ย จับกับอดีต แล้วเอามาไว้ตรงหน้า ซึ่งเรื่องจริงอ่ะ มันเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้ว ทิ้งมันไปเลย อยู่กับตรงหน้า อยู่กับปัจจุบัน แล้วแก้ไขปัจจุบัน นั่นแหละอนาคตที่มันจะเปลี่ยนไป